Feawcool. สวัสดีค่ะ
เออมาทำอะไรกันเด็กๆ
มาสมัครเรียนค่ะ
โอเค เดี๋ยวลุงพาลงกวาดพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในนะ แล้วเดี๋ยวตามกันมา
อ้าว ลุงพาลงหายไปไหนเนี่ย อ้าวลุงพาลงหายไปไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ สังเวชวิทยาค่ะ ที่นี่ไม่มีข้าวมันไก่ขายนะคะ สวัสดีค่ะ ติดต่ออะไรคะ
พาลุงมาสมัครเรียนค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กับคุณครูใหญ่เลยนะคะเชิญด้านในค่ะ อ๋อ เดี๋ยว รอสักครู่นะคะ รอ5 นาทีค่ะ
เขารีบไปไหนของเขา ไปหาผู้ไหวดีกว่า
โอ้ยังเปลี่ยนชุดไม่ทันเลยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ยังเก็บของไม่เสร็จเลยอ้าวเสร็จแล้ว เปิดประตูเข้ากันมาได้เลย
พาลูกมาสมัครเรียนค่ะ
ได้เลยได้เลย ใช่ลูกที่อยู่ข้างๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่มันหนูแกสบี้นี่
รับสมัครไหมคะ
รับหมด รับหมดทุกสิ่งอันรับทุกอย่าง โอ้ยตายแล้ว
งั้นฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาจ่ายค่าเทอมก่อน
อุ๊ยลืมค่ะ นี่ค่ะไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องทอนค่ะ
มันไม่ใช่ มันเป็นซองผ้าป่าวัดสังเวทนา เอามาให้ผิดซอง
อุ๊ยหยิบผิด ฝากไว้เลยนะคะ
ว้ายตายแล้
พวกเธอชื่ออะไรกันบ้างไหนแนะนำตัวสิ
ชื่อเจิมหน้าฮะ
ชื่อปะแป้งครับ
เป็นพี่น้องกันเหรอ
เป็นฝาแฝดฮะ ดูสิหน้าเหมือนกันจะตาย
เหมือนตรงไหนวะ
ก็มีหูตาจมูกปากเหมือนกันไงฮะ ว้า อุ้ย
เอาละเอาละเดี๋ยวพาพวกเธอไปถ่ายรูปติดบัตรนักเรียนกันก่อนนะ
อ้อยก็อะไรของครูเนี่ย มีคุมโปงผ้าอะไรของม้าด้วยเฉยเฉย
อันนี้มันถ่ายมาหลายรุ่นแล้วคลาสสิกคลาสสิกสวยทุกรูปทุกใบ
ส่งยังแบดแซดยังบ่อย
ห้ามใส่แว่นนะ โอ้ยห้ามใส่หมวกนะ พวกเธออยู่กันนิ่งๆหน่อยได้ไหม เอาละถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวครูพาไปแนะนำสถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะ เอาละนี่ห้องเรียนของพวกเธอ ครูใหญ่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าห้ามเขียนโต๊ะเรียนเพราะที่นี่ดูแลกันเป็นอย่างดี และนี่ก็คือห้องกินข้าวของพวกเธอนะ และนี่ก็คือห้องสมุดของโรงเรียน และนี่ก็คือห้องดนตรี ห้องทดลองวิทยาศาสตร์
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะครู นี่มันห้องเดิมหมดเลยนี่ฮะ
ห้องเดิมที่ไหนโรงเรียนเราออกจะกว้างขวางเธออย่ามาเถียงฉัน ฉันอยู่มาทั้งชีวิต เดี๋ยวฉันพาพวกเธอไปพบครูประจำชั้นนะ สวัสดีเด็กๆ ครูชื่อครูเฟียวนะ
ครูฮะ ผมมีคำถามฮะ ทำไมคนที่นี่หน้าเหมือนกันหมดทั้งโรงเรียนเลยล่ะฮะ
เหมือนตรงไหน ไม่เหมือนสักหน่อย เธออย่ามาเถียงฉัน ฉันอยู่มาทั้งชีวิต เอาละเรามาเริ่มเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันเลย พวกเธอท่องจำภาษาอังกฤษ A ถึง Z คล่องแล้วใช่ไหม ภาษาอังกฤษตัวไหนอ่อนแอที่สุด
ฮะ ตัว M มั้งฮะ
ผิด ตอบ H เพราะ H I ภาษาอังกฤษตัวไหนขี้แงที่สุด
ไอ้ขี้แงเหรออ๋อตาตัวบีมั้งฮะ
ผิด ตอบ P เพราะ N O O O P ภาษาอังกฤษตัวไหนเป็นญาติกัน
ไหนว่าตัวไหนอ่ะไหนตอบดิ
ตัว U กับ W หรือเปล่าฮะ
ผิดตอบ Q กับ S เพราะ Q R R เป็น R S ภาษาอังกฤษตัวใดปัญหาเยอะ
ตัว L มั้งฮะ
ผิดตอบ Y เพราะ Y Y Y แปลว่าทำไม พวกเธอนี่ตอบไม่ได้สักข้อ งั้นกลับไปคัดอักษรภาษาอังกฤษ3จบแล้วส่งครูวันพรุ่งนี้ ต่อไปมาทวนคำศัพท์กันบ้าง ผลไม้อะไรคนต่างชาติไม่ชอบกิน
มะยมสตาร์กูสเบอรี่มั้งฮะ เพราะว่ามันเปรี้ยวอ่ะ
ผิด ตอบทุเรียน เพราะภาษาอังกฤษพูดว่า ดูเรียน ผลไม้อะไรที่คนต่างชาติกลัว
ทุเรียนดูเรียนฮะ เพราะว่ามันมีน้ำอ่ะ
ผิด ตอบฝรั่ง เพราะภาษาอังกฤษพูดว่า กลัวฟะ ผลไม้อะไรต้องห้าม
ขนุนแน่ๆเลย แจ็คฟรุตเพราะว่ามันหวานมากๆเลยฮะ
ผิด ตอบมะละกอ เพราะภาษาอังกฤษป้าป้ายา
โอ้ยนั่นมันพาพายา
เอาละทุกคน อ้าวหายไปไหนกันหมด เร็วจริงๆ ตอนเรียนต้องให้เคี่ยวเข็น ตอนเล่นนะไม่เห็นฝุ่น เดี๋ยวกลับมาก่อน อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูกันด้วยนะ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 
โอ้ได้พักสักทีอะนั่นนายเอาอะไรมากินน่ะ
อ๋อ ต้นหญ้าสั่งมาจากเทือกเขาภูกระดึงเลยนะ หายากมากๆเลย
อ๋อเหรอ นึกว่าที่แม่เตรียมให้อ่ะ
ไม่อะแม่ทำไม่อร่อย
อ๋อเหรอ ดีแล้วล่ะ ที่แม่เก็บมาเราเห็นมีหนอนเต็มเลย เอ๊ะ นั่นอะไรเกาะหัวนายอ่ะหนอนนี่ ไหนบอกว่ามาจากเทือกเขาภูกระดึงไง ของแม่นี่นะ
ไหนไหนเกาะตรงไหนออกให้หน่อยไว้ โอ้ยปวดท้องช่วยด้วย
คุณหมอเทสด่วนค่ะ อาหารเป็นพิษค่ะ
โอเค โอเค นอนรักษาเลยมา โอเค ไหนตรวจหัวใจดูซิผู้ช่วย โอ้วัดดูวัดดู โอเค ฟังเสียงแล้ว ปกติดี โอ้อวบจังนะเราเนี่ยกำลังเลยโอ้ไวกำลังเลย
พูดอะไรของหมอ ฟังแปลกๆ
เดี๋ยวผู้ช่วยเตรียมยามาให้หมอหน่อยนะ
คุณหมอได้แล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
เฮ้ย นี่มันเครื่องต้มยำนี่นะหมอ เอามาทำอะไร แปลกๆละ ใจคอไม่ค่อยดีเลยเรา
อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กิน
นั่นไง นั่นไง ชัดเลย คิดจะกินเราแน่ๆเลย อยู่ไม่ได้ละ หนีดีกว่า
เอ้าคุณหมอคนไข้ไปไหนแล้วคะ
หันไปร้องเพลงแป๊บเดียวหันกลับมาหายไปละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาสมุนไพรไปสกัดทำยากันต่อดีกว่าพวกเรา ลากันไปก่อน อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Feawcool ทูซิส แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
ฟิว